บำเพ็ญคุณงามความดีเข้ามาจิตใจของเราจะเอิบอิ่มด้วยธรรม แม้ไม่เห็นสวรรค์นิพพานก็เป็นที่แน่ใจในสวรรค์ทั้งหลาย ในหัวใจนี่ประการหนึ่งประการที่สองมีการอบรมภาวนา ภาวนาจิตใจมีความสงบเยือกเย็น การภาวนาบรรดาพี่น้องชาวพุทธเราไม่ค่อยจะเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงถือโอกาสแสดงการภาวนาให้ฟังแทบทุกแห่งทุกหนไป เพราะการภาวนานี้ เป็นมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มากทีเดียว การภาวนาคือการอบรมใจ ให้มีความสงบเยือกเย็น เช่น เราตอนจะหลับจะนอน ให้ผากันไหว้พระก่อนแล้ว แล้วก็ นั่งทำความสงบใจ เราจะนำ ทำบทใดก็ได้ตามจริตนิสัยของเราที่ชอบทำบทนั้นๆมาบริกรรม เช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ หรือมรณสติระลึกถึงความตายอย่างนี้ก็ได้ เรานึกคำไหนแล้วให้นำคำนั้นมาบริกรรมกำกับใจของเรามีสติควบคุมในเวลาภาวนาจิตใจจะค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามาเพราะบทบริกรรมธรรมนั้นกล่อมใจให้อยู่กับคำบริกรรม ด้วยสติควบคุมใจจะมีความสงบเยือกเย็นขึ้นมา บางทีจะแสดงฤทธิ์เดชขึ้นมาเป็นบางรายก็ได้ทั้งนั้นนะ แสดงฤทธิ์เดชขึ้นมาภายในใจพอจิตสงบรวมลงไปนี้แสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมามีความสว่างสวัย สว่างสวัยภายในใจความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นนี่เรียกว่าผลแห่งการภาวนา ทีนี้เมื่อเวลาเราทำอยู่ทุกวี่ทุกวันทำไปทำไปจิตเมื่อได้รับการบำรุงรักษาอยู่ อบรมอย่างนี้เรื่อยไปก็ยิ่งมีความ ชำนิชำนาญความสว่างไสวความสงบร่มเย็นก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นความสว่างไสวของใจก็ปรากฏขึ้นมานี่แหละผู้นี้ยิ่งเป็นผู้ที่แน่ใจ ในการ ตายนี้จะตายไปที่ไหนจะไม่สงสัยเลยแน่วแน่ต่อมรรคต่อผลโดยลำดับลำดาจากการภาวนาของตน นี่เป็นธรรมสำคัญมากพระพุทธศาสนารวมอยู่ที่ภาวนาเป็นรากแก้วด้วย เป็นแก่นของศาสนาด้วยเป็นรากแก้วของศาสนาด้วย เมื่อเรามีการอบรมจิตใจ ให้มีความสงบร่มเย็นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันแล้ว ใจของเราจะได้รับความสงบเย็นสงบเย็นต่อจากนั้นก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เรื่อง สถานที่จะไปเกิดนั้นไม่สงสัยแน่ใจแน่ใจจากการภาวนาของตน นี่จึงเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดยิ่งกว่ากุศลทั้งหลายการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีที่เราเคยทำมาเป็นประจำ เป็นนิสัยของเราซึ่งเป็นชาวพุทธก็จะเพิ่มกำลังแห่งการให้ทานการรักษาศีลยิ่งขึ้น เพราะอำนาจแห่งการภาวนา เป็นแม่เหล็กดึงดูดจิตใจให้มีความรักใคร่ใฝ่ใจในทานในศีลมากขึ้นมากขึ้น แล้วการภาวนาก็หนักแน่นขึ้นแน่นขึ้นสุดท้ายใจของคนคนนี้มีแต่บุญแต่กุศลเต็มหัวใจ ผู้เช่นนี้ตายเมื่อไหร่ตายเถอะ ตายแล้วไม่ต้องนิมนต์พระมากุศลาก็ได้เพราะคำว่ากุศลาคือสอนให้โลกฉลาดสอนให้เราฉลาดเราภาวนาอยู่แล้วเป็นการ ส่งเสริมเป็นการสร้างความฉลาดให้ตัวของเราแล้วจนกระทั่งจิตใจของเรามีความสงบผ่องใสเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมานี่เรียกว่าเรากุศลาแล้วเรื่องกุศลาภายนอกที่นิมนต์พระมาสวดนั้นไม่ได้จำเป็นยิ่งกว่ากุศลาภายในด้วยจิตตภาวนาของเราการทำบุญให้ทานของเราให้พากันสร้างตรงนี้จะเป็นที่แน่ใจต่อจิตใจของเราซึ่งเป็นชาวพุทธหลวงตาห่วงใยพี่น้องทั้งหลายมากทีเดียว ไม่ใช่ธรรมดาการแนะนำ สั่งสอน ตั้งแต่ได้เป็นผู้นำ เพื่อพี่น้องทั้งหลายตลอดมานี้ไปแนะนำสั่งสอนที่ไหนก็ต้องได้สั่งสอนถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องภาวนา เพราะหลักใจของเรารู้สึกว่าฝ่ายคว้ามากไม่มีหลักใจจิตใจฝ่ายคว้าเลื่อนลอยมากไม่มีหลักใจจึงคอยพากันสร้างหลักใจ ด้วยจิตตภาวนาให้ทั่วหน้ากันนะเวลาจะหลับจะนอนมันอยากนอนขนาดไหนก็ช่างเถอะนะมันจะเป็นไรเราเคยนอนมาตั้งแต่วันเกิดขณะที่เราจะภาวนามันจะอยากนอนเอานักหนาหรือบังคับไม่ให้นอนก็นอนมาตั้งแต่วันเกิดไม่เห็นเลิศเห็นเหลืออะไรจะภาวนาเพียงเท่านี้มันจะตายหรือเอาตายนั่นบอกให้เจ้าของตายเลยแล้วก็ภาวนาต่อไป ให้บังคับอย่างนี้ทุกวันทุกวันบุญกุศลนี้จะปรากฏขึ้นที่ใจที่ใจดีไม่ดีจะเกิดความสว่างไสวขึ้นที่ใจของเราจนได้นั่นแหละการภาวนาเป็นธรรมสำคัญมากทีเดียวพุทธศาสนาหลักใหญ่อยู่ที่การภาวนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการภาวนาพระสงฆ์สาวกทั้งหลายตรัสรู้ธรรมด้วยการภาวนา สรณะของพวกเราคือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินี้ ท่านสำเร็จมาจากการภาวนานี่การภาวนาจึงเป็นความจำเป็นมากควรจะให้ติดแนบในชาวพุทธของเราแต่ละลายละลายไม่ควรปล่อยวางไอ้เรื่องโลกเรื่องสงสารนั้นมันฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินเนื้อเกินตัวมองไปที่ไหนมันรู้สึกว่าจนขยะแขยงพูดให้พี่น้องไหนฟังสายตาของธรรมดูกิเลสดูง่ายนิดเดียวแต่กิเลสดูธรรมดูไม่เห็นมีหนำซ้ำปฏิเสธว่าธรรมไม่มีบุญไม่มีแต่ธรรมดูกิเลสดูง่ายนิดเดียวดูไปที่ไหนที่ไหนมีแต่กิเลสห้อมล้อมห้อมล้อมเต็มผู้เต็มคนจนมองหาตัวคนไม่เห็นมีตั้งแต่กิริยาของกิเลสออกแสดงตัวความโลภความโกรธราคะตัณหามันแสดงออกมาจากกิริยามารยาทของ คนมีกิเลสหนาๆนั่นแหละทำให้เราเพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัวคิดว่าตัวนี้จะร่ำจะรวยจะสวยจะงาม มีแต่ความหวังสร้างไม่หยุดไม่ถอยผิดหวังเท่าไหร่ไม่เห็นโทษของมัน แล้วก็มีแต่หวังไว้แล้วก็ดีดดิ้นดีดดิ้นได้เท่าไหร่ไม่พอได้เท่าไหร่ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนกับเสริมเชื้อไฟเข้าสู่ไฟ ได้เท่าไหร่รายได้นั้นเป็นเหมือนเชื้อไฟใส่เข้าไปให้กิเลสตัวอยากได้นั้นแล้วมันก็เป็นไฟเผาเอาหมดแล้วยิ่งอยากได้มากแล้วมาตายทิ้งเปล่าๆไม่เห็นมีอะไรติดเนื้อติดตัวเราเคยเห็นไหม ไม่ว่าบ้านใดเมืองใดตายแล้วเราเคยเอาสมบัติเงินทองเขาของตึกรามบ้านช่องสมบัติที่มีอยู่ของเราไปเผากันมีไหม เราไม่เคยเห็นนะเห็นแต่เขาเผาด้วยฟืนเผาด้วยถ่านไปอย่างนั้นเต็มโลกเต็มสงสารแต่ขั้นเวลามีชีวิตอยู่ สิ่งเหล่านั้นเป็นของที่เลิศเลอไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เพราะกิเลสมันหลอกเรา ให้ดีดให้ดิ้นว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีดีเลิศเลอยิ่งกว่าธรรมทั้งหลายสุดท้ายก็มากลบธรรมไม่มีเหลือเหลือตั้งแต่ความโลภเต็มตัวความโกรธเต็มตัวเมื่อไม่ได้สมหวังก็เครียดแค้นฆ่าฟันลันแทงกันนี่ราคะตัณหาก็เหมือนกัน ราคะตัณหานี่แปลว่าอะไร ตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากคือความดีดความดิ้นราคะคือความรักความใคร่ เนี่ยมันเต็มอยู่ในหัวใจตัวนี้เป็นตัวรุนแรงมากนะ ในครอบครัวเย่าเรือนแตกกระจายกระจายกันได้เพราะราคะนี่มันกำเริบ หญิงก็กินไม่พอชายก็กินไม่พอ มีเมียแล้วก็ไม่ยอมมีผัวแล้วก็ไม่ยอมยังอยากกินเข้าไปอีกมากยิ่งกว่านี้มากกว่านี้นี่คือราคะตัณหามีเมีย100 คนมันก็ยังไม่พอเอามา1,000 คนนี่ไม่ดีไปเอาหมามาเป็นเมียอีกก็ยังจะพอใจอีกเพราะราคะตัณหาเนี่ยมันรุนแรงมันหิวมากเอาหมาก็เอาไปก่อนว่า เป็นอย่างนั้นได้นะนี่แหละสิ่งเหล่านี้นะมันทำโลกให้ลืมเนื้อลืมตัวจนกระทั่งไม่มีป่าช้าทั้งที่โลกนี้เกิดมาแล้วตายด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้เลยแต่เรามันก็ลืมความตายไปเสียมีตั้งแต่ความฟุ้งเฟ้อเหิมดีดิ้นไปกับกิเลสตัณหาที่มันหลอกลวงอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเนี่ยตัณหาต่างหากนะไม่ได้เดือดร้อนเพราะความทุกข์ผ่อนจนหาไม่พอปากพอท้องอะไรบ้านเมืองเราเมืองไทยเหล่านี้เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำไปที่ไหนพออยู่พอกินพอเป็นพอไปทั้งนั้นแหละนะไม่ได้อดได้อยากขาดแคลนแต่สิ่งที่มันให้อดให้อยากอยู่เนี่ยทั้งที่ของมีเต็มบ้านเต็มเรือนเจ้าของมันก็ยังว่า ไม่พอไม่พอคือกิเลสตัวโลภนี่แหละตัวราคะตัณหานี่แหละมันพาให้ดีดให้ดิ้นจนโลกทั้งหลายเฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธเราลืมป่าช้า ตายวันไหนก็ไม่สนใจขอให้ได้อย่างใจขอให้ได้อย่างใจมันไม่ได้อย่างใจ มันผิดหวังผิดหวังทั้งนั้นแหละให้พากันระมัดระวัง เวลามีชีวิตอยู่นี่ให้สร้างเนื้อสร้างตัวสมบัติภายนอกก็ให้ได้สมบัติภายในก็ให้มีสมบัติภายนอกการความเป็นอยู่โปวาย นี่เช่นมีตึกรามบ้านช่องถนนหนทาง สมบัติเงินทองนี่เป็นของสำหรับกายเป็นสมบัติของกายก็ให้เสาะแสวงหากันนี่ท่านไม่ได้ห้ามให้มีความขยันหมั่นเพียรในงานที่ชอบเพื่อนำมาแล้วกายร่างกายของเราจะได้อาศัยกินอยู่หลับนอนก็ได้สะดวกสบายเพราะเรามีสมบัติเป็นเครื่องสนองความต้องการของเราสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้มีและสิ่งภายในยิ่งใจคือ นั่นแหละหา ใครไม่ค่อยสนใจว่าใจมีที่พึ่งหรือไม่ แล้ววิ่งหาแต่ที่พึ่งภายนอกตึกรามบ้านช่องบ้านกี่หลัง หลังหนึ่งมีกี่ชั้นมันก็ยังไม่พอไม่พอ กับร่างกายอันเดียวนี้นะแต่ใจนี้ปราศจากที่พึ่งไม่มีบุญกุศลไม่มีภายในใจตายแล้วจมตายแล้วจมโลกนี้ไม่ได้มองเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเราไม่ค่อยมองดูใจซึ่งเป็นหลักใหญ่มากที่สุดได้แก่ใจเพราะใจนี้ไม่ตายร่างกายตายแล้วเอาอะไรมาทับถมมันเท่าไรมัน ก็ตายแล้วไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรแล้วสุดท้ายมันก็ไปอยู่ในอันนั้นล่ะในหีบนั่นเห็นไหมหีบศพบ้านเรือนนั้นเอาไปเผากันเมื่อไหร่ตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับกี่ชั้นก็ไม่เห็นเอามาเผาศพ มันหมดเวลาตายก็เอาไปเผาในกองฟืนกองไฟเอาไฟนะมาเผาเอาหีบศพมาใส่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่อยู่จริงๆวาระสุดท้ายของชีวิตเรานั้นก็คือหีบศพเท่านั้นล่ะมีเท่านั้นนะ นอกนั้นไม่มีนี่ ร่างกายของเราว่าจะร่ำจะรวยไม่เห็นมันร่ำมันรวยสร้างตึกรามบ้านช่องให้อยู่มากๆให้อยู่หลายๆหลังหรูหราฟู่ฟ้าเวลาตายแล้วมันไม่เห็นไปนอนอยู่นั้นมันก็มานอนอยู่ในหีบศพนั่นแหละให้พิจารณาอย่างนี้เราจะไม่ลืมเนื้อลืมตัวจนเกินไปเรียกว่าเรามีป่าช้าเหมือนโลกตัวไปที่นี้ใจยิ่งมันมีที่พึ่งที่ยึดที่เกาะบุญกุศลก็ไม่มีเลยให้ทานก็ไม่เคยให้ทานรักษาศีลไม่สนใจการภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไม่เคยพูดไม่เคยลึกถึงเลยนี่คือว่าจิตขาดที่พึ่งแล้ว ร่างกายมีที่พึ่งขนาดไหนมันก็ถึงเพียงลมหายใจขาดลงไปเท่านั้นมันก็ยุติแต่จิตใจนี้ไม่เคยตาย ตายจากอัตภาพนี้แล้วนี่มาเกิดนี้นะก็คือใจเป็นผู้พามามันครองร่างกายนี้คือใจพอร่างกายนี้สิ้นลมหายใจเท่านั้นจิตนี้ก็ดีดออกเนี่ยเดินทางต่อแล้วนะต่อไปภพนั้นภพนี้ภพนั้นนั้นนั้น มันต้องมีเสบียงมีที่พาไปมีสิ่งพาไปเอาถ้าสร้างบาปบาปก็พาไป เสวยกรรมตามอำนาจแห่งบาปหนักเบามากน้อยจนกระทั่งลงนรกได้เนี่ยมันไม่ตายนะจิตเนี่ยลงนรกตกนรกกี่กับกี่กันมันทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ซึ่งตายไม่เป็นแต่ไหนแต่ไรมาหมดกรรมนั้นแล้วฟื้นขึ้นมาอีกก็มาเกิดอีกเกิดอีกคำว่าเกิดคือไปอาศัยร่างนั้นร่างนี้แต่จิตใจนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยตายเป็นหลักธรรมชาติอย่างนั้นเลยมานี่มันเป็นอย่างนี้นะทีนี้เวลาตายแล้วมันก็ไปภพนั้นภพนี้นี่เรายังไม่แน่ใจในภพชาติของเราให้พากันสร้างความแน่ใจให้แก่ใจเสียด้วยการสร้างคุณงามความดีสร้างหลักใจคือการประกอบคุณงามความดี ทำตัวให้สุจริตอย่าไปเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสะดมเที่ยวรีดเที่ยวไถคดโกง คนอื่นเขาไม่ใช่ของดีนี่คือฟืนคือไฟได้ของเขามามากน้อยเราจะมาภูมิใจมันภูมิใจไฟเผาโง่เจ้าของนะ มีความยินดีนิดเดียวเอาของเข้ามาด้วย จากผู้ใดก็ตามสถานที่ใดก็ตามแบบรถโกงรีดไถ เหล่านี้นะมายังไงมันก็ไม่ใช่ของเรา เพราะสิ่งเหล่านั้นส่วนสมบัติเป็นของส่วนรวมเรามีอำนาจบาทหลวงใหญ่ๆเรามายึดเป็นของของเราเดี๋ยวก็เป็นได้สำหรับลมปากแต่หลักธรรมชาติไม่เป็น